นิทานเรื่องเงือกน้อย ก่อนที่จะไปรับฟังกัน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ หากพร้อมกันแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ไกลโพ้นออกไปในทะเล ราชาแห่งท้องทะเลได้ปกครองโลกใต้น้ำ ในจุดที่ลึกที่สุดของทะเลคือปราสาทของราชาแห่งท้องทะเล ที่ผนังทำด้วยปะการังสีน้ำเงิน บนหลังคามีเปลือกหอยที่ปิดและเปิดเมื่อน้ำผ่าน และที่นั่นราชาแห่งท้องทะเลได้อาศัยอยู่กับแม่และลูกสาวอีกสี่คน แต่ละคนเกิดห่างกันหนึ่งปี เจ้าหญิงที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาเจ้าหญิงทั้งสี่คือนางเงือกน้อย เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในการว่ายน้ำไปยังเรือที่ตกลงสู่ก้นทะเล และภายในเรือเหล่านั้นมักจะมีสมบัติจากโลกเบื้องบนมากมาย ซึ่งเธอไม่เคยเห็นมาก่อน นางเงือกน้อย เธอชอบเก็บสะสมสิ่งของจากเรือเหล่านั้น และตลอดเวลาที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการเก็บสิ่งของจากเรือพวกนั้น เธอก็ได้ร้องเพลงไปด้วย แล้วก็ได้มีปลาน้อยใหญ่ว่ายน้ำวนเวียนอยู่รอบตัวเธอ เพื่อที่จะฟังเสียงของนางเงือกน้อย เพราะเสียงของนางเงือกน้อยนั้นไพเราะที่สุดในท้องทะเลเลยทีเดียว นางเงือกทุกตนต่างรู้ดีว่าเมื่ออายุ สิบห้า ปี พวกเธอสามารถว่ายน้ำขึ้นไปสู่ผิวน้ำเป็นครั้งแรกได้ และนางเงือกน้อยก็ได้แต่เฝ้ารอคอยช่วงเวลานี้ เนื่องจากเธอเป็นน้องสุดและมีอายุน้อยที่สุด เธอได้แต่ฟังเรื่องราวบนผิวน้ำจากพวกพี่ๆของเธอที่เคยขึ้นไปดูบนผิวน้ำมาก่อน นั่นทำให้นางเงือกน้อยรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าอีกไม่นานก็จะถึงช่วงเวลาของเธอแล้ว พวกพี่ๆของนางเงือกน้อยได้เล่าให้เธอฟังว่าเมื่อขึ้นสู่ผิวน้ำ เธอจะพบกับสิ่งมหัศจรรย์มากมาย นั่นคือท้องฟ้าที่มีสีฟ้าและสีขาว และเธอจะได้เห็นกับนกที่บินว่อนไปมาเต็มท้องฟ้าเลย และยังได้เฝ้าดูพระอาทิตย์สีทองอร่ามที่กำลังจะลับลงสู่ท้องทะเล นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้พวกพี่ๆของเงือกน้อยตื่นเต้นสุดๆไปเลย ในขณะที่พวกพี่ๆของเงือกน้อยนั้นได้เล่าด้วยความตื่นเต้น เงือกน้อยของเราก็ได้จินตนาการถึงภาพที่งดงามเหล่านั้น เมื่อพี่สาวคนต่อไปอายุครบ สิบห้า ปีก็ได้เป็นฤดูหนาว เธอได้เล่าเรื่องราวที่เธอได้ขึ้นไปเหนือผิวน้ำ และได้พบกับภูเขาน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในทะเล และส่องแสงเจิดจ้า นางเงือกน้อยได้ถามกับพี่สาวของเธอว่า แล้วเมืองที่นั่นล่ะเป็นยังไง เมืองบนพื้นดิน พวกเขาอาศัยอยู่กันยังไง พี่สาวของนางเงือกน้อยคนที่สามได้บอกกับเธอว่า ที่นั่นเธอได้ยินเสียงของผู้คนมากมาย และมีม้าตัวโตที่วิ่งไปวิ่งมา และพวกคนบนบกนั้นชอบกินชอบดื่ม เต้นรำอย่างสนุกสนานเฮฮา พวกเขาใช้เท้าทั้งสองในการกระทืบดินกระโดดไปมา เมื่อนางเงือกน้อยได้ยินเช่นนั้น เธอก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ในทุกๆวัน เธอได้แต่เฝ้ารอและคะนึงอยู่ในใจว่า อีกไม่นานแล้วสินะ ฉันจะได้ขึ้นไปบนผิวน้ำ และอยากจะรู้จริงๆเลยว่าสิ่งที่พวกพี่ๆพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ อดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆ และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่เงือกน้อยมีอายุครบ สิบห้า ปี นางเงือกน้อยไม่รอช้าเมื่อถึงเวลา เธอได้รีบขอตัวออกไป เพื่อที่จะขึ้นมาเหนือน้ำดูโลกใบใหม่ เมื่อโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ นางเงือกน้อยก็ได้ตะลึงกับสิ่งที่ตัวเองเห็น เธอเห็นท้องฟ้า เห็นฝูงนกบิน และยังเห็นเรืออีกมากมายบนท้องทะเลอีกด้วย แต่ที่นั่นมีใครกำลังร้องเพลงอยู่บนเรือนั่น โอ้ เสียงนั้นช่างไพเราะจริงๆ นางเงือกน้อยได้สังเกตไปยังชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังยืนร้องเพลงอยู่บนเรือนั่น ชายหนุ่มคนนั้นเขาร้องเพลงไปด้วย ยิ้มไปด้วย และยังกระโดดโลดเต้นด้วยเท้าสองข้างของเขาบนเรืออย่างสนุกสนาน นางเงือกน้อยเห็นเช่นนั้นจึงได้ว่ายน้ำเข้าไปดูใกล้ๆ เธอกลับพบว่าชายหนุ่มคนนี้มีรูปงามเสียจริงเลย และก็ได้มองเห็นว่าบนหัวของชายหนุ่มคนนี้สวมมงกุฎอยู่ นางเงือกน้อยจึงรู้ได้ทันทีว่าชายหนุ่มคนนี้อาจจะเป็นเจ้าชายของเมืองใดเมืองหนึ่งบนโลกแห่งพื้นดิน แต่ในทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าเริ่มมืดสนิท และเริ่มมีลมพัดแรง ทะเลเริ่มกระสับกระส่าย นั่นทำให้เรือของเจ้าชายเริ่มแกว่งไปแกว่งมา ทรงตัวไม่เป็นที่ พวกกะลาสีเริ่มวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือ พวกเขาได้ดึงใบเรือลง เพื่อที่จะควบคุมทิศทางของเรือให้หลีกหนีจากพายุลูกใหญ่ลูกนี้ แต่ก็เหมือนจะไม่เป็นผลเลย มีทั้งฟ้าร้อง ฟ้าแลบ พายุฝนถล่มอย่างแรง เรือของเจ้าชายทนแรงต้านไม่ไหวอีกแล้ว มันได้จมดิ่งลงสู่ท้องทะเล นั่นทำให้เจ้าชายได้จมดิ่งสู่พสุธาเช่นกัน เมื่อนางเงือกน้อยได้เห็นเช่นนั้น เธอจึงรีบว่ายน้ำลงไปเพื่อที่จะช่วยเจ้าชายขึ้นมา นางเงือกน้อยได้ใช้มือของเธอไปคว้าคอเสื้อของเจ้าชายเอาไว้ จากนั้นเธอก็ได้ว่ายน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว เธอว่ายน้ำไปที่ฝั่งและวางเจ้าชายลงที่ชายหาดแห่งหนึ่ง นางเงือกน้อยเห็นว่าเจ้าชายยังไม่ตื่น เธอคิดว่าเจ้าชายคงตายไปแล้วจริงๆ นั่นทำให้นางเงือกน้อยรู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าชายเป็นเหมือนเพื่อนมนุษย์คนแรกของเธอที่เธอได้พบเจอเขาหลังจากที่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ นางเงือกน้อยได้ขับร้องบทเพลงที่แสนเศร้า เธอหลั่งน้ำตาออกมา แต่ในทันใดนั้นเอง เจ้าชายก็เริ่มขยับตัว และนางเงือกน้อยก็ตกใจเป็นอย่างมาก เธอได้ถามกับเจ้าชายว่า นี่คุณยังไม่ตาย คุณยังมีชีวิตอยู่ นางเงือกน้อยได้ใช้มือของเธอแตะไปที่หน้าผากของเจ้าชายเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเจ้าชายยังมีชีวิตอยู่จริงๆ เจ้าชายได้ลืมตาขึ้นเห็นนางเงือกน้อย แต่เขาก็ไม่ได้เห็นหางของเธอ เจ้าชายอยากจะพูดบางอย่างกับนางเงือกน้อย แต่ด้วยความที่เขาเหนื่อยและเพลียมากจึงได้เผลอหลับไป ในทันใดนั้นเอง นางเงือกน้อยได้ยินเสียงของทหารกลุ่มหนึ่งที่ตะโกนเรียกหาชื่อเจ้าชาย ได้ยินดังนั้น นางเงือกน้อยจึงได้รีบลงทะเลและไปแอบดูอยู่ที่โขดหิน เพื่อให้มั่นใจว่าเจ้าชายปลอดภัยแล้ว นางเงือกน้อยจึงจะสบายใจ และเธอก็จะได้กลับลงสู่ท้องทะเลอีกครั้งหนึ่ง ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าชายก็ได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มทหาร และพวกทหารก็ได้นำตัวเจ้าชายเดินทางกลับเข้าวังทันที เมื่อนางเงือกน้อยได้เห็นเช่นนั้น เธอก็รู้สึกดีใจที่เจ้าชายปลอดภัย แต่ว่าในใจลึกๆของเธอนั้นก็รู้สึกเศร้าที่ต้องแยกจากเจ้าชายของเธอ เพราะว่านางเงือกน้อย เธอได้ตกหลุมรักเจ้าชายตั้งแต่แรกเห็น นางเงือกน้อยได้กลับลงสู่ท้องทะเลอีกครั้งหนึ่ง และเธอได้เล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้พบเจอบนโลกมนุษย์ให้กับพวกพี่ๆของเธอฟัง เมื่อพวกพี่ๆของเธอได้ยินเช่นนั้น ต่างก็ตกใจเป็นอย่างมาก ที่นางเงือกน้อยได้ฝ่าฝืนกฎไปช่วยมนุษย์เอาไว้ นางเงือกน้อยได้กำชับพวกพี่ๆของเธอว่าอย่าให้ท่านพ่อรู้เรื่องนี้เป็นอันขาด แต่นั่นก็เหมือนจะไม่ทันการแล้ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่นางเงือกน้อยได้เล่าให้พวกพี่ๆของเธอฟังนั้น ท่านพ่อได้รับรู้ทั้งหมดแล้ว เมื่อเห็นเช่นนั้น นางเงือกน้อยจึงรีบไปขอโทษท่านพ่อของเธอทันที แต่นั่นก็ยิ่งทำให้ท่านพ่อของเธอโกรธขึ้นไปอีก จึงได้สั่งกักตัวนางเงือกน้อยเอาไว้ห้ามขึ้นไปสู่ผิวน้ำอีก นั่นทำให้นางเงือกน้อยรู้สึกเศร้าใจและโศกใจเป็นอย่างมาก เธอไม่ยอมกิน ไม่ยอมพบหน้า ไม่ยอมพูดคุยกับใครทั้งสิ้น ได้แต่เก็บตัวเองอยู่ในห้อง และเมื่อเวลาผ่านไป พวกพี่ๆของนางเงือกน้อยก็ได้ช่วยนางเงือกน้อยด้วยการไปคุยกับท่านพ่อเพื่อที่จะให้ท่านพ่อให้อภัยกับนางเงือกน้อยสักครั้งหนึ่ง ท่านพ่อเมื่อได้เห็นลูกสาวของตัวเองทุกข์ใจไม่ยอมกินไม่ยอมนอนเช่นนั้น ท่านจึงได้ใจอ่อนและได้ปล่อยให้นางเงือกน้อยได้ออกไปทำตามใจปรารถนาอย่างที่หวัง นางเงือกน้อยได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างที่พบเจอให้กับท่านพ่อฟัง และบอกกับท่านพ่อว่าเธออยากจะเป็นมนุษย์ เธอได้ตกหลุมรักกับเจ้าชายแล้ว และเธอก็อยากจะแต่งงานกับเขา ขอท่านพ่อทรงโปรดอนุญาตให้ข้าได้ขึ้นไปบนบก และได้แต่งงานกับเจ้าชายคนที่เป็นที่รักของข้าด้วยเถิด เมื่อท่านพ่อได้ยินความปรารถนาของนางเงือกน้อยเช่นนั้น ด้วยความที่เขารักลูกสาวมาก และต้องการที่จะให้ลูกสาวมีความสุข เขาจึงได้ใจอ่อน ได้ร่ายเวทมนต์ให้กับนางเงือกน้อย เพื่อให้เธอมีขาเช่นเดียวกับมนุษย์ นางเงือกน้อย เมื่อได้ขึ้นมาบนบกแล้ว เธอได้มีขาเช่นเดียวกับมนุษย์เรียบร้อย เธอจึงไม่รอช้ารีบวิ่งไปที่พระราชวังทันที เพื่อที่จะได้เข้าพบกับเจ้าชายในฝันของเธอ แต่เมื่อไปถึงประตูพระราชวังกลับพบว่าทหารยามที่เฝ้าอยู่หน้าประตูไม่ให้นางเงือกน้อยเข้าไปด้านในเป็นอันขาด นางเงือกน้อยรู้สึกเศร้าใจ เธอได้เดินมาที่ชายหาดและนั่งลงตรงโขดหิน และได้บรรเลงร้องเพลงที่ไพเราะที่สุดออกมา เสียงเพลงนั้นดังไปไกลจนถึงหูเจ้าชาย เจ้าชายได้ยินเสียงเพลงนั้นเขาก็จำได้ทันทีว่าเสียงเพลงนี้แหละที่ช่วยชีวิตของข้า เมื่อเจ้าชายได้ยินเช่นนั้นจึงรีบวิ่งไปดูที่ชายหาด และเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนโขดหิน เมื่อเจ้าชายได้เดินเข้าไปใกล้ และได้พบกับหญิงสาวตรงหน้า เขาจำได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้เมื่อครั้งก่อน และเป็นผู้หญิงคนแรกที่เจ้าชายก็รู้สึกตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเช่นกัน เมื่อทั้งสองได้เผชิญหน้ากัน ก็ต่างรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เจ้าชายได้เชิญชวนเจ้าหญิงให้เข้าไปพระราชวังของเขา และเจ้าชายได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับพ่อแม่ของเจ้าชายฟัง และเขาก็ได้พูดถึงเรื่องความปรารถนาของตัวเองที่อยากจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว พ่อแม่ของเจ้าชายก็ได้อนุญาตให้เจ้าชายและเจ้าหญิงเงือกน้อยได้แต่งงานกัน ทั้งสองคนสบตากันและมีความสุขเป็นอย่างมาก เจ้าชายได้โผล่เข้ากอดเจ้าหญิงเงือกน้อย และทั้งสองคนก็แลกจุมพิตกัน ในเวลาต่อมาไม่นาน เจ้าชายและเจ้าหญิงเงือกน้อยก็ได้เข้าพิธีวิวาห์ทั้งสองต่างมีความสุขเป็นอย่างมาก และได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบลงไปแล้วสำหรับนิทานเรื่องเงือกน้อยสำหรับใครที่ชอบนิทานแนวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ ถ้าอยากจะฟังนิทานเรื่องต่อๆไปอีก อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะ แล้วก็จะมีนิทานเรื่องใหม่ๆ มาเล่ามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังอยู่เสมอค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ